สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องบัชโรขโขนทุนกคนเนาะมาหนีมาพบมาพ่อกับแม่น้องเปียวอีกแล้วมาพบกับพ่อกับน้องเปียวแม่น้องเปียวมาหนีเนาะแม่นเวลาทุ่มจะเข่าสองทุ่มแด้พ่อแม่พี่นอ้องอ่ะเอเเ๋อสบายดีแน่ลูกเอเมลมาเลยเจ้าล่ะอ่ะอสบายดีแน่ลูกไปเอาบอลยุ๊ อาพบกับพ่อพ่อจบพ่อน้องเอเวลอีกแล้วน้องเวลเลยอีกแล้วเมื่อวาเอเวลมาถ่ายยังถ่ายพ่อกับบ้านบ่หรอถ่ายกับบ้านเนาะพ่อกำลังซื้อกับข่าวว่าพอโทรมาบอกซื้อข้าวมากินบ้างพ่อกำลังมาเนาะโอ้ยตายหน่อยจริงจริงเมือวาพ่อเบิกกะมาเนาะเพาะเอพ่อแม่พี่น้อง ไปพอไปนล้แบบไปไกลเนาะเพื่อที่กลับออกมาตแต่บ้านนั่นบ้านนี่กะค่ำพอไรพี่น้องเลยกะสิมาเด็กแน่นหนึงประมาณสองทุ่มพี่น้องก็หอดบ้านแล้วเนาะสองทุมเพื่อพักเพื่อยังเนาะเ,เหยื่อน,<ม>นงก้สองทุ่มสองทุ่มไมนึ่งทุ่มอันนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งขนากาสองทุ่มขนาดสอง,งทุ่มูก ระวังลอพอ่อเพิ่นกันชิพากันเด็ดสองคนได้นอ้องเพิ่นพี่น้องเลยเพิ่อนชิพากันเด็ดใช่ไหม พี่น้องเลยแม่ลูกว่าน้ำป้าอ่าดึงเลยป้าอ่ามาหนี้มาพบพ่อครับเอเบลนี่เอเบลจะมีเรื่องอย่างสิบอน้ำไอ้ป้าป้าอ่าลูกป้าอาว้าโอ๊ยว่ากันเลยเรีวบร นี่เป๋อเอเป๋อวงกล้จะเปิดเรียนเนี่เนาะพอ่อพี่น้อง้วเจ้าเลยได้อาหารอ่านเลยีย่เจ้าได้ึดว่ก่อนยาสิขึ้นเาอาจก่าไปจะสิขื่นหอมปอซองบ่อหออน,นือไ้ข่าเทิมเนยได้ขึ้นยี่บ่อเอเาจะคือบไออะะบไปสอบเจ้าไปสอบเจากระตุกห้องมีคนต้องหอบน ไม่ว่ามีแต่เจ,จ้าขอคนเดียวตกหอ่ออิซิมก็ไดอิซิมจะตกจังนะอิซิมจะขึ้นหอ่อกระซองนะพี่จ้ะกตกส,สายเจนี่เตียวคนเดียวตกห่อปีนี้พี่น้องเอ้ยเวลาให้แม่ให้ลงไประสอบย่านเนี่ยง,งเพิ่นรู้ย่านยังเข็มยฉีดยาบ่เอจะยังเข็มยฉีดยาบ่ เจ็บซ้ำเมันก็เจ็บเลยนอาิยาแม่คะต,ตาหมอไป้ไ่เบลเล่นยังคะลองเลียนบอดุข่าวเรียนขเลยนเลยเล่นมงุงหันนอโดยแบนี่พี่น้องระหวงรอพอเพิ่กลับบ้านนะพี่น้องเพิ่งก็สุภาพกันกเล่นแบบนี่ไหลพี่น้องไอ ได้พันไหม <c oughs> พันเป็นเห็ดเลยเนาะเดี๋ยวจะได้ไปถอนมือ,อื่นปากเมือก่อนคันทพอพาไปเนี่ยพอว่างพอพาไปเนาะพันเห็ดนะพี่น้องพันเหนนี็ดจนเงานจนสุดเลยพี่เนาะเพราะว่าเนี่กัเจ็ด,เจ,ดเจ็ดปีขหกปีเนาะเดี๋ยวอิ้นหกปีเต็มา <c oughs> ไ,ได้เลย พอมาแล้วแม่วาเสียงเพิ่นมาแล้เพพี่น้องอ้าวมาแล้วพี่น้องเลยเปิดไฝไก่เนาะเพ่ยสิกับมาหอดกคำพี่น้องเลยไปก็อุ่นข่าไหวกันยังไม่ล้องเบิ้งใคร อีเด้อพี่น้องจ้ามาหอดกำมือพี่น้องเลยยังมืวแต่เลเป่าย์รัที่ก็ต่อต้านน้ำแต่ไมากินอยู่เรื่อยๆยังอุ่นข่าวไหวเลยแม่แม่เปี๊ยคยังไม่ลงเบิรงอยู่พี่น้องเลยไปไปเบิรงกับข่าวกับน้ำกันรอบท้านไปพี่น้องเนาะจะไปเบิงอันนี้ก่อนจะจะตั๊บไปกับตั๊บเนาะเด้อพ่อแม่พี่น้องถีบข่าวแดงเด้อก็ต้องยิงข่าแดงกันเนาะ ยงรู้แม่นนแล้วมันเป็นได้ได้เพื่อหันเอมา่นว่าห้องเรียนไหนเฮ้ยีว่าปีเียไหนมะอ่ะไมรถึงว่าคือมนกลองมองหาี่เนาะคนมันเมื่อยแลพี่น้องเออผไ่ได้เล่น้กล้องให้เป็นน้ำพ่นแน่เลย A lot of đừng cho đôi gì nó đâm đây nó bắp là cái không thấy cảm giác tên của ดินว่าห่อนในี้ดินโพเป็นเงินห่อนของข่านะดอเก่าอ่ะเนี่ยน้านี่เดกหันห่อนนนอนเลิศเลิศนอนที่พื้นแต่ไม่เหนื่อยังแค่ดู่ย่งนั้นนอนแต่เด็กนอนได้ ไล้วเกิกับตโนเป็นโคประจํมตัวจตว่าได้โก็ได้ได้พอเ็นโคเนาะปากเป็ือยนี่นะหน้าตาเป็นหบดยคือพอเป็นข่าก็ได้เนาะข้ได้ครับาที่ินดีใจค่พอกระมากิน ý nói mai rồi này là đó, đây, người quên nó thì đi định là cái phao đúng là cái tay cái nó có vẫn còn trên sử chữ ma tèn là rồi mà mình nó có hả พอ้ยเราแบงไปไเนาะเอะรเราเนหน้านี่ยแต่ว่ามัเคยมี่หมือนกับอยางเตี้ยนแบบแบไม่เบิ้ลเิ่มเป็นมากแตมาใจเราด้วยเอาโบร

chấm chữ đây rồi, tập chữ nè, tập chữ, ai, người dân bạch nhá, này, đây, tập khu hướng viên vạt xà đó

ยยากเีโอกามันน้อยเกินไปเนาะุแแต่ว่ามันโควิดโควิดยุดงานเดือนนึงพี่น้องเกือบซอเดือนเต็มเลยบ่เสียงอ่เฮ็ดแน่บ่ได้เฮ็ดเหมือนว่าเฮ็ดบ่สม่ำเสมอเพราะว่าการเรีใ้จ่ายมันมันบ่ทันพี่น้องนี่ําบากแฮงตอนนเนาะโควิดสอคนแล้วก็ลูการาชุดในกา อ่ายังนนออยู่่น้อกระลังแบบนั้นกระ้ังุ้หกระ้างแดงเด้ใส่ใจนใส่ลายกโรู้งอไปข้างใรกรบบอกเนซอวยเดียวเอวราลูกได้เดือนเดียวเนาะลงไปเขนใส่กับโรงงานเนาะวิดอูอล้วไ่เดียบงานนะก็ควลูกไปนะเพราะมันต้องซอยกันเชื่อมต้องีาซอยกันคือสีมอรอตพี่น้องเลยเมื่ีมาไง เราเสียงมันกังานทั้งิ่นกับบุกพยนี้เนาะทางแม่งเิ่นกับบุนี้แต่ว่าเขาก็ทำตัวกันสองคนกันชื่ว่ากับคนกระทบเบิดทุกคนพี่เราเเนาะวนกับคิดนะือว่านักทวง้งไห้ย่อกันชาวนาสร้างปลาเนี่ก็หนักด้วยเพราะว่ามันเสจยายมันแพ้ก่อนก่อนเวแต่ว่าเ่เชียงกัน ดียากนึงพ่น้องเลยเนาะเชนแบมี้ท่านี้อบที่จะดวันหม่งโมเสกทำงานพี่น้องเลยเปิดเาแก้นอกเพิ่งกะได้เบิ์นแมงพี่น้องเลยเราเช็คก็เข้าใจเพื่อนอยู่ว่ามาตการเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดพี่น้องน้องมั่งกาการใช้ใจเพง่นก็ไลาเแื่นที่ไดวุ่นคแต่ว่ากับลูกน้องไลยเนาะง่ายๆพน้องเลยโเกับบ นีับตัวเนืองจากการทีเดียวไทดูเล้เนาะยอบคุณหลายเนาะน่งตั้งมาเนเรื่อยๆก็จะ่ตมายังเ็ยงานอยู่เช่นนั้เลยถ้าสินใจหน่อยเนาะจะจินใจพึ่งากันนะ้าในครอบครัว่็งานนี่แหละกับมาบ้าน่้นันี้เนาะตอนเพิ่งได้กับธนาคาร นาชาเหงว่าตาอยู่ติดติดโควิดเนาะติดโควิดสอคนอ่าผู้ใหญ่ติดก็เลยเนราหคนกคนกันแต่ว่าั้าไศามันก็เลยติดว่านพื่นรักษาได้วต่เราทานัวต้มมาไทยนี่แหละใส่ข้าอี่ยังก็รามุกมุ่เนาะเาะ่ไม่มเงินเรา้อ่านี้ต่อจานรับน้ อาเงินหมีเลยพม่้เลยนรอเชยงอ่ะหีเงิน้าลุงมาหบเงินฝากลุงมาเนี่ยใช้จายคาจะดนใช้จ่ายรจะดนมาอันขาขามาฟังที่นโควิดวัดเนาะก่อนมาเชียงมานนี้ขามาขามาฟังบ้านเราเนาะขามาเล่าป้าโตพี่น้องพี่น้องพี่เพิ่บอกพี่น้องขามมาช่วงงันโควิดนะ มันก็ฟันได้บุคคลลอยไปว่านติดกันมีไปว่านิดน้อยบัดแต่นะเพรว่ามันมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแต่ละคนน่ะมันคุมตันทานมันแต่ละคนบุคือกันบางคนอยากรอดบางคนอยากทานแม่แต่ว่าแบบเจ้าว่าโดดนี่มันยานผมโดดหอดลันปแต่ฟังเฮามันหอดอย่างนี้พี่น้อยก็ได้ช่วยแต่ได้โดดไปไว้อ๋อ เอามากัดตขามาบ้านน่อยปืสอบเรือเต็มเล้รือว่าคนชอเ่าถุน่งเนี่าน่เนาะทั้งตัวเ่าไม่เ่าอยู่บ้านเนี่ยเพราะว่าเพิ่งจะมีเวลามาตรงว่ไก่นอเนาะเราะว่ากัดตัวเขาไน่ชสวบ้านขึ้หาเนี่เงินเดือนเนาะเดือนคนะเนาะ

สวนนกอยู่เยี่ยมโพสวัสด์แต่ว่าทางสถาบันกจะทำชอผได้ดพ้ว่าพไปเขาน้าทัานป่านีก็สามข้าวเต็มเลยพี่น้องเนาะเลยทำมนเท่าหนึ่งดูได้หนึ่งเลยเลยง่ายพาเท้ารีบปุ๊บนี่เขาน้ามุ้ี่กินนีจังไรกับ่รอดแน่นอนองเลยก็จมแน่นอนเลยแต่ว่านี่เนี่ยเป็นเอามาเทามากราตัวไว คนก็ได้แบบปล่อยป้าทิ่มได้เลยคนก็รับผิดชอบหรือว่าได้เวลาเอาข่าหน้าส้ำบาตกับประกาศจะไปเอาเลี้ยงคิวไปเอาแบบียไปเดือดเดือห้อยแต่กินข้าวกันโดยถึงกันพออิ่มืั้นทุกข้าวถึงยืมันครบหนึ่งเดือนก็เหรเนาะเดี๋ยวนี้ไปเช็งออกมาแต่ยังกินหอดตื่นคนอยู่ลำบากกับว่าแม่วันนั้นเป็นเช็คยังไงไม่รู้ว่าแต่ว่าคบสุท่านหรือว่ามองเขาอยู่เขาอย่างไหนมันหรือว่าสสบายอยู่นะ รางตรงนี้ร่าใหญ่หม้อใหม่ช่วหนึ่งนั่นเนาะับมาเลยครับทมาตั้งตูตามรักขั้นตอนเพราะว่าจะมีงานท่นี่ท่านันบ้านชินูเ้าบมดชีน่เน็ตอยู่ชิน่ในการเึ่นเดือนไปหน่อยเะร็ยังอ่ามันคือมันคือวมันคืออเรยู่แบบตามท้องผัวรุ่งตป่าเมียนัฐเ็นันอนแต่มีหน้ามีเนยค่ะ ุดหอยลกซักผ่าซักแทสิพ่านกระแทสข่ามักวาันนียัเล่นองเพราะว่าเขามาใกล้ชนูแล้วับบ้านไปเชียงกับใกล้ครับจากชนูห้าแค่แปกิโลเองทั้งเย์าบ้านจาทั้งุงป้าหน้าอาก็ไปส่งข่าวส่งน้ำแต่ถือว่ารวด็วก้ารันนนงเนาะแต่มีทั้ง À, à, ền, à, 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 ่าต้องกักต exactly. ัวอยู่หนกะาทับ่เตียงแล้วเนาะถ้าบ่ตียพร้อมเฮาได้กพอบ่ตียพร้อมก็เคยหาเป็นหมู่คู่กัน้นี่น้อยพุ่นเนาะแ่เชียงบ่ด้อประพี่น้องนี่าเบิ่งนํากันเนาะครับไปชมกันแต่ว่าอ่าทั้งบ่เตียงนันต้องกัตัวนะเพิ่นจะเอาข้าวน้ําซ้ําปลาหรือว่านอ่าได้อยู่ได้กินเนาะเป็นขนมนมเมามาปลากองาต้องนอกมาเจกจนี่ะ ว่าจะมีดาพี่น้องเนาะรับบทเรียนสองรอบหรือว่าสามรอบเนาะมให้เื่อใ้บไปองรอบเนาะอมากพี่น้อง้พี่น้องเนาะแต่าบทราที่ก่อนหน้าี่น้องเอกบบได้เคยเล่าเ่อยรีมื้อนี้แล้วได้โอกาสเล่าให้อ่าพาองของแม่นองวเนาะแต่ว่าเป็นแองเพ่อนเดนเนาะ บ่อะรันเรื่องเงาอเลยพี่เด้อเรื่องเงาเรื่องงาพม่รเราไม่ด้แบบโบเบิอรี่ด้อมันเราเราึ่งขึ้นเงาบุชก่อนประวัติยืยคาดมากน่เด้อจัประมาณนี่สะพี่นอ๊อกเอาซัมมี่ก้อนเอาซัมมี่ก่อนพี่น้องเน่ะ็โเซตข้ากอนเนาะกาถ้าบ่วกันพี่น้องเนาะเรา่อด้จบี่เราเล่งโดยจัราาอันขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาเรที่้าเนี่ย มาโคติดตาไม่ครับสมแตใจคิดตุนจบคนในพี่น้องเนาะและให้กำลังใจตาเนี้เราเตรียมไปตัวแม่ผมเชฟพี่น้องเนาะแต่กบฝากคนใพี่น้องต่อไปกคติดตามนะครับสมและให้กำลังใจคนในน้องพี่น้องเนาะีกอยู่กับลูกสอนโคตรนีพี่น้องพอเพี่แเ่าี่เชฟก็ให้คนททยคลิปไปไปเรื่อยๆเนาะตามภาษาพี่หน่อยตามภาษาแม่ป้อนไปใส่ก็ได้จะไปหาอยู่หากินกันพาลูกเนาะ เตอนนี้กตยังยังตใหญเลย็ไดยนไปองเพราะว่า้ยังน้อยอยู่เพราะว่าเป็นโมยูนไผ่เนาะคไปถาว่าน้ปถ้าวันเปาแบบเก็บข้าวออะไรน้ำหลากหมดทันเป็นถ่านน้ำาพกับโอกับอยู่นาเนาะนาเป็นไก่ที่อกนี้ย่ไมเนี่ยลูกใหญ่เขาด้ไปเรื่องสบายเนาะมืโปรเจนกับหรือว่าท่านาทีตอนนี้ก เราไมเชื่แต่ได้ต้องแถมอนางนี้เลยรับนี่จะทำมันทำคมดีพี่้องเนาะแต่ว่าม่คิดไม่เห็นแต่กาเลยตอนตอนลำบากเลยเนาะกินกินตอนลำบากเลยไปคุยไปเจ้าถ่ายนีเนาะจะลำบากขนางไหเว่าอดีตย่ยาวเนองอดีตย่งยาวไมเชื่อเนลบากายพป่นอะแต่ผมว่าโอพค่นาะว่า หานี่ก็ลำบากงแม่ต้องเตียวกลำบากใน่หมแต่ว่าลำบากอ่มันนลำบากว่าเขาป็นการก็ว่ายูีว่าคนเฮาสิคนเฮาสิแสดงหาหรว่าพรอมสิประเชิญบบกนั่นเนาะเพราะว่าสหรับเชียนนี่ผ่านาได้อกเลยว่ายกมือเลยเนาะรอเชียนเลยยากอย่างง้ยยากทีพอจะได้ืดอยากู้อยากหินนะสำหรับโอเชียนในรอบกึ่งรอบมืองสตงถ้าโบได้อเชียนก ขอให้หน้าไม่ประมาณนี้น่ยพี่น้องเนาะผ่านไปได้ไปเช่นแบบว่้ยินดีครับภูมิใจในตัวเองตายเนาะควาจะพองกบบมุ่นว่าน้ทำหน้าทีของตัวเอง่างดีที่สุดเราเชื่อแดีและภูมิใจได้พี่น้ององอ่าขอล่ยวนองพีลเง้งพี่น้องเชอ่วาดเนิน่เนาว้เาเลยนพี่น้องวันน แ้ถามว่าเรื่องอะไรไ่ต้องหรอกนะอดีตอดีตกับประวัติที่เขาเคยเจอเคยผ่านมาเนี่ยมันบ่มีชิ้นชุดแบมันบอหนวกใจให่ใจใหหน้าค่าไปเรือยพาแต่ยังว่าท่านได้กินเข่าถึงแหงเมื่อเลาะเข้าได้เลเลยเลาเวกันทีได้นาพูแม่พี่นอกน้วพี่นอกเนาะแต่ว่ามันเหยียดมืดไปได้พน้วยนะวะทังกล้องต้นชามไม่ต้งเดือันะพ่างนกับมันเวลาบ ทำมือเหน็บน้องเนาะปัดกันเลยครับโอเคสิลาไปกิโลได้พี่น้องเนาะอ๋อโอเคพี่น้องเ๊าบกันเลยครัฝากเป็นกำลังใจให้โรเชตเ้อพี่น้องครับต้องฝากไปได้ครอบครัวพี่น้องเลยครอบครัวเริ่มต้นเริ่มสร้างสร้างรายเี่บพี่น้องเ๊าบกันเลยครัฝากพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเยอพี่น้องเนาะหรือให้กันไดยกรับไปได้พี่น้องอยู่ดีมีแห้มีแต่สุขภาพร่างกายปัจจัยโรคไข้ไข้เจ็บเด้อ ครอบครัวต่อไปไดีพี่น้องบายดีน้องบ๊ายบายบ๊ายบเอวไม่าสบายดีนะพี่น no ้อง <c oughs>